พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ภายหลังการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมเยือนราษฎรในเขตภาคอีสาน สิบห้า จังหวัด ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทำให้พระองค์ทรงพบปัญหาหลักของภูมิภาค คือทั้งน้ำท่วมและฝนแล้ง ซึ่งเป็นสาเหตุว่าทำไมประชาชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงยากจนในสมัยนั้น จากจุดเริ่มต้นของฝนหลวง ที่มาจากความฝันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่อยากให้เมฆกลั่นตัวลงเป็นฝนในจุดที่ต้องการ พระองค์ทรงศึกษาค้นคว้าด้านอุตุนิยมวิทยาและสภาพดินฟ้าอากาศ ทรงติดตามการปฏิบัติงานการทดลองอย่างใกล้ชิด รวมทั้งพระราชทานคำแนะนำให้ไปทดลองที่หัวหินอยู่เป็นประจำ เพื่อทรงพัฒนาวิธีการทำฝนหลวงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมศูนย์วิจัยปฏิบัติการฝนหลวงเฉลิมพระเกียรติที่สนามบินบ่อฝ้าย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระองค์ทรงพระราชทานการสอนนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงอธิบายว่า
จากเมฆนี้ เมฆนี้ ก็จะต้อง ทำให้ อันนี้ใส่ความร้อนให้มันขึ้นมันก็ขึ้นไป ขึ้นไปสูง สูงมากสูงมากในนี้ก็มีเขาเรียกว่า circulation คือการหมุนเวียน หมุนเวียนของ ของลม มันขึ้น ขึ้นแล้วตรงนี้ก็ลงขึ้นลงขึ้นลงหมุนเวียน เมื่อหมุนเวียนเม็ดฝนที่เกิดขึ้นในนั้นนะมันชนกันชนกันก็เป็นเม็ดฝนใหญ่ นี่ก็ ขึ้นไปแล้วมันลง ลงข้างๆแล้วก็ขึ้นไปไอ้นี่ circulation คือจราจรของเม็ดฝน ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วมันมากขึ้นถ้าเราเติม สูตรหนึ่ง ขึ้นลงขึ้นลงจนกระทั่ง ข้างล่างนี่สีดำ เมื่อ สีดำแล้ว ก็เอา สูตรที่เย็น ใส่ นี่สูตรสาม สูตรสามนี่คือ เป็น ไม่ใช่ น้ำแข็งแห้งแต่ว่าใส่ที่ใส่เนี่ยจะใส่ จะใส่ ยูเรีย ซึ่งไม่ ไม่เย็นมากนะ ก็จะทำให้ ฝนลง ตอนหลังเมื่อเย็นก็น้ำแข็งแห้งนี่ใส่ข้างล่างเลย ไม่ใช่ใส่ตรงนี้ ไอ้นี่สูตรนี่อันนี้ สูตรสี่ทำให้เป็นอย่างนี้แล้วก็เวลามาเป็นอย่างนี้แล้วมีหนวดนี่แล้ว ก็ใส่น้ำแข็งแห้งอยู่ เตี้ยนะ อยู่เตี้ย ฝนก็ถูกดูดลงมา ฝนก็ตก